รวมพลคนล่าอินทรีครั้งที่สองปิดฉาก กระตุ้นท่องเที่ยวชุมพรคึกคักเกินคาด งานมหกรรมการแข่งขันตกปลา รวมพลคนล่าอินทรีครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรปิดฉากลงอย่างสวยงามเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาโดยมีนายจิรศักดิ์แสงหอยนายอำเภอหลังสวนเป็นประธานในพิธีปิด งานนี้ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากนักตกปลาและผู้ชื่นชอบกีฬาทางน้ำ ทั้งในจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในพื้นที่แล้ว ยังเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและสร้างความสามัคคีในชุมชนอีกด้วย ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายทั้งการแข่งขันตกปลาประเภทต่างๆ และกิจกรรมบันเทิงสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก นายจิรศักดิ์แสงหอยกล่าวว่างานครั้งนี้ประสบความสำเร็จเกินคาด มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร นอกจากนี้งานรวมพลคนล่าอินทรียังช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนและผู้ประกอบการ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้งานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น อำเภอหลังสวน สมาคมชาวประมงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท สำนักงานชุมพรสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร และสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร เป็นต้น